เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ 10 บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ MVP ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง 3 เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด BLUE22 เพื่อรับเพชร 488 เม็ดแล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ Universal Piece คลิปนี้ครับทุกคนตอนนี้มีในส่วนของอัปเดต Naoya แล้วก็อัปเดตของเดวิดที่ถูกเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำในส่วนของ Naoya ก่อนนะครับ เพราะว่ามันทำค่อนข้างที่จะง่าย ง่ายมากง่ายกว่าเดวิดครับ ไม่ต้องไปหาวัตถุดิบอะไร เยอะแยะเลยนะครับผมอ่ะก่อนที่คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย โอ้ย spoil Naoya ไอ้น้อง เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในส่วนของการทำ Naoya เนี่ยมีอะไรบ้าง ในส่วนของการทำ Naoya ครับทุกคนเราต้องมีเงิน 100 ล้านแล้วก็ gem 25,000 quest มันจะมีอยู่ตามนี้ครับ dash ทั้งหมด 8 ครั้งก็คือกดตัว Q นั่นเองครับกัปโป้ 450 ครั้งกระโดดแบบต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอันไหนที่แม่งไม่ใช่กระโดดแบบต่อเนื่องนะ แล้วก็ในส่วนของ quest ต่อมาครับฆ่าบอสยูตะ 2 ครั้ง แล้วก็ quest ต่อมาครับฆ่าบอสในส่วนของ Cursed King 5 ครั้งก็คือสุคุนะร่างแรกนะครับ แล้วก็ quest สุดท้ายครับฆ่าในส่วนของ Cursed Student 250 ตัว ในส่วนของ quest กัปโป้นะทุกคนถ้าเรากระโดดอย่างเงี้ย มันจะไม่นับเว้ยทุกคน มันจะนับแค่ครั้งที่เรากระโดดอันแรกแค่นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเรากระโดดอีกมันจะไม่นับ มันต้องเป็นการกระโดดอย่างนี้ครับ นี่ 1 2 3 4 5 แบบนี้มันถึงจะเป็นกัปโป้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวิธีการทำดีกว่าทำค่อนข้างที่จะง่ายมากจะพูดว่าง่ายเปล่าวะ เพราะว่าไอ้ที่ยากอ่ะมันก็คือในส่วนของการฆ่ายูตะเว้ยทุกคนมันใช้วัตถุดิบเยอะประมาณนึงเลยอ่ะตื้อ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  ฮือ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 อ่ะเดี๋ยวเราทำ Naoya นะครับ เดวิดช่างมันทำทีหลังเพราะว่ามันดูทำยากมาก รับ quest มา เปิด daily แล้วก็เลื่อนลงมา โอ้โห แม่ง quest เยอะจริงๆนะ quest speed quest นะครับผม dash 800 ครั้ง กระโดด 450 ครั้ง โอ้ defeat ยูตะ defeat Cursed King แล้วก็ defeat ในส่วนของ Cursed Student 250 250 ตัว ไอ้ quest เนี้ยมันดูง่ายกว่าการทำเดวิดอีกเยอะเลยนะทุกคนเดวิดมันค่อนข้างที่จะหาวัตถุดิบเยอะมาก ฉะนั้นเดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของ Cursed Student ตีจากเกาะนี้เลยนะ ซึ่งมันจำเป็นต้องตีอยู่แล้ว เพราะว่าที่เสกบอสเดวิดเนี่ยก็หานี้แหละ เราก็ต้องตีไปเรื่อยครับ แล้วก็ dash ไปด้วย กระโดดไปด้วย แต่ที่ยากจริงๆก็คือตีบอสยูตาเว้ย แม่งหาที่ drop บอสยูตายาก อ่ะเดี๋ยวเราทำ quest ก่อนครับ
A few moments later.
โอเค ทุกคนตอนนี้เราทำ3 quest เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยก็ค่อนข้างที่ยังง่ายอยู่นะ เพราะว่าแค่ dash กระโดดแล้วก็ฆ่ามอน 250 ตัวต่อไป defeat ในส่วนของ Cursed King Cursed King ตัวไหนวะ Cursed King ที่อยู่ Bone Island หรือเปล่า หรือว่าเป็น Cursed King ที่อยู่ชิบูย่า Island วะเป็น Cursed King ที่อยู่ Bone Island นะครับ ใช้ Ghost Key ในการเสกก็ค่อนข้างที่จะเสกง่ายอยู่นะ อันนี้ผมตกปลา on ค้างไว้มันก็ได้มาประมาณ 360 ใช่ไหมก็เสกมา 5 อันครับ เลือดอยู่ที่ 9 ล้านเท่านั้น โอ้ย โอ้โห แค่ skill เคียวทีเดียว ก็ตายแล้วนะ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น 5 ตัวเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปครับจะเป็นในส่วนของการ defeat โอโคสึยูตะโอโคสึยูตะนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเทมในการเสกเนี่ยมัน AFK ตกปลาได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปดูที่ชิบูย่าไอแลนด์แต่ถ้าที่เสกได้จากการตกปลาไม่ได้ เราจะต้องตีในส่วนของสุคุนะไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ในส่วนของที่เสกมโหรากานะ เพราะว่าเราต้องเสกหลายขั้นเลยครับกว่าเราจะได้ตีโอโคสึยูตะ1ตัวนะ คือมันต้องพึ่งดวงพอสมควรเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีในส่วนของช่วงคูณ 2 หรือว่านิสัยคูณ 2 เนี่ยผมบอกเลยแม่งยากมาก เพราะว่าเราต้องตีในส่วนของเจ้าซูคุนะร่างแรกที่เราตีไปเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนจนกว่ามันจะ drop ในส่วนของ Adapt View ตัวนี้นะครับผมมาเสกในส่วนของมโหรากา แล้วเมื่อเราเสกมโหรากาเนี่ยเราต้องตีไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะได้ในส่วนของเจ้าเฮนคอปอะไรตัวนี้ทุกคน ซึ่งเมื่อเราเสกในส่วนของสุคุนะได้แล้วครับเราก็ต้องตีสุคุนะไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ในส่วนของเคิร์ดลิงเพื่อมาเสกยูตะ เสกบอส 4 ต่อติดต่อกัน ต้องไปทำในส่วนของนิสัยคูณ 2 นิสัยคูณ 2 คืออะไรทำตรงไหนนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะวาร์ปไปที่เกาะโซโลไอแลนด์ได้เลยนะทุกคนเพื่อสุ่มหาในส่วนของนิสัยนะครับเนี่ยทุกคนนิสัยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ คูณ2 lucky ทุกคนมันจะคูณโชคคูณ 2 ซึ่งจะใช้ในส่วนของ Lucky Tear อะไรตัวนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเกมนี้มันสามารถที่จะ AFK ได้แบบ Grow a Garden ผมจะย้ำทุกคลิปเลยเผื่อมีใครไม่รู้นะครับ เราสามารถที่จะ AFK ได้อย่างต่อเนื่องเลยนะทุกคน คือใครที่สงสัยว่า เฮ้ยพี่ใช้เบ็ดตกปลาอะไรครับ เบ็ดตกปลาหาจากไหน ย้อนไปดูคลิปนี้ได้ไหม เนี่ยคลิปสอนทำกาโร่นะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าเบ็ดแต่ละอย่างเนี่ยหายังไงนะครับ แล้วก็วิธีการตกปลาแบบ AFK นะทุกคนให้เรามายืนตรง Fishing Zone อย่างเงี้ยมันจะมี Fishing Zone แต่ละเกาะอยู่ 1 จุดนะครับ เมื่อมันขึ้นอยู่อย่างนี้นะทุกคนเราก็สามารถที่จะออกเกมได้เลยครับแบบ Grow a Garden คือมันยังตกปลาให้เราแบบอัตโนมัตินะ ในส่วนของ Ghost Key เนี่ยก็ฟาร์มด้วยวิธีนี้ได้นะครับ ฟาร์มในส่วนของวัตถุดิบอื่นๆ Material drop จากการตกปลา drop หมดเลยนะ แต่บางชิ้นมันก็ไม่ drop นะครับ ฉะนั้นก็ เอาวิธีนี้เป็นวิธีการหา ที่เสกสุคุนะไปเสกยูตะนะจ๊ะ ยูตะ โอ้ย เรียบร้อย เสร็จ quest <laughs> quest ค่อนข้างที่จะง่ายดาย easy แล้วเราก็รีทิ้งเลยนะครับผมเพื่อจะกลับไปรับในส่วนของ Naoya เฮ้ย Naoya ทำง่ายมากเลยอะเอาจริงๆวะ ถ้าเราตกปลาไว้นะ มันจะทำง่ายสุดๆไปเลย กลับมาคุยครับ ใช้ในส่วนของ gem 200,000แล้วก็เงินอีก 100 ล้าน ซึ่งทุกอย่างหาง่ายมากๆเลยนะ โอ้ย ได้มาแล้วเฟรม Naoya มี 1 2 3 4 5 skill skill มันดูค่อนข้างที่จะน้อยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage กันครับ โอเค เปิดฮาคิน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วเนาะใส่ของทุกอย่างดีเยี่ยมชุดกาโร่คือช่วงนี้สมองผมแม่งเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน คิดอะไรไม่ออกเลย แล้วก็บางครั้งก็ลืมง่ายมากสมองตันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage กันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การโจมตีแบบปกติครับ โอ้ย damage มันอยู่ที่ประมาณ2ล้าน2ล้าน6นะทุกคนการโจมตีแบบปกติช่างแม่งเพราะว่าเกมนี้เขาไม่ได้ใส่ใจอะไรตรงนั้นอยู่แล้ว skill ตัว Z ครับ 30 ล้าน damage อุ้ย ติดกระจก <laughs> เดี๋ยว อันนี้มันคือ passive เหรอทุกคน เมื่อเราโจมตีแล้วครับ จะทำให้ศัตรูกลายร่างเป็นกระจก Roblox เหรอ เอ้ย ทุกฮิตเลยครับทุกคนหลังจากที่เราใช้ skill ตัว Z จะทำให้เป็น กระจกวิแล้ว cooldown ไวด้วย cooldown ไวมากครับ damage ดี เอ้ย เกมดีทุกคน skill ค่อนข้างที่จะแรงสุดๆไปเลยนะ แล้วก็ cooldown ไว ต่อมาจะเป็นในส่วนของ skill ตัว X ครับ เอ้ยวิ่ง วิ่งแบบพี่ตุนวิ่งแบบพี่ตุนวิ่ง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  damage จะอยู่ที่4ล้าน5นะครับ skill นี้มันน่าจะเป็น skill เอาไว้วิ่งซะส่วนใหญ่นะผมว่าถ้าไปทำ damage อะมันทำ damage ไม่โดนเลยนะ เพราะว่ามันวิ่งค่อนข้างที่จะไวอย่างเงี้ย สมมติศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็วิ่ง เวียนหัวตายห่า damage อยู่ที่ 15 ล้าน damage <laughs> ใครจะไปเล่น ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ skill ตัว C เฮ้ย โอ้ยค่อนข้างที่จะเร็วนะ อุ้ย damage เดี๋ยวทำไม damage มัน 45 ล้าน ขออีกครั้งหนึ่งครับ 27 โอเค แสดงว่ามันทบกับ skill ตัว X ใช่ไหมแต่ damage ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะทุกคน เป็น skill ที่เอา warp เข้าไปข้างหลังศัตรูครับ แล้วก็ต่อย เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ skill ไว้ล่าค่าหัวอีกแล้วเหรอทุกคน อีกแล้วครับสำหรับ skill ล่าค่าหัว แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ skill ตัว V ครับ เป็น Ultimate Skill นะทุกคนไม่ใช่ Ultimate ดิ Animation นาโอ X ผมจะพูดว่างี้ เอ้ย นาโอ X นะครับโอ้โห36 ล้าน damage นะทุกคนสำหรับ skill นาโอ X โอ้ย damage ค่อนข้างที่จะเยอะนะ อีกหนึ่งรอบครับ เป็น skill ล็อกเป้าหมายอีกแล้วครับท่าน ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ตัว V และก็ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ skill ตัว B ครับ Animation Skill again 100 hit 0 damage โอ้ย damage 33 ล้าน damage นะครับผม skill 100 hit 0 damage ของ Naoya มัน skill ขี้แอค เอ้ยมันไม่มีมีดเลยเหรอวะ อีกหนึ่งรอบ อุ๊ย ล็อกค่อนข้างจะไกลนะ อ่ะก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Naoya ทำค่อนข้างที่จะง่าย แล้วก็เก่งพอสมควรเลยนะ damage 33 ล้าน damage เลยอะน่าจะเยอะกว่าเทพเงาอีกหรือเปล่าไม่รู้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนถ้ามีความผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันจ้ะบ๊ายบายแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะ โอ้ยมันวิ่งเร็วจริงๆเลย